มองมุมบวก
คุณผู้ชมครับ ประเทศไทยของเรานั้นประกอบด้วยประชากรที่มาจากหลายเชื้อชาติ หรือเราจะใช้คำว่าหลายกลุ่มชาติพันธุ์ก็คงไม่ผิดครับ โดยในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเราจะมีพี่น้องทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมอาศัยอยู่ร่วมกันมาช้านาน ซึ่งแม้ว่าพวกเขาจะนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ พวกเขาเป็นชาวมาลายูที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเดียวกันโดยมีเอกลักษณ์ของความเป็นพุทธแบบมาลายู และความเป็นมุสลิมแบบมาลายู ที่มีการสืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษมานับพันปีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมองมุมบวก รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมุมมองใหม่ๆ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงคำว่ามาลายู เรามักจะนึกถึงภาษามาลายู ซึ่งก็อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวมาลายูที่ชัดเจนที่สุดที่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ แต่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่า แท้จริงแล้วมาลายูนั้น ความเป็นมาก็คือกลุ่มคนที่มาอาศัยรวมอยู่ด้วยกันในดินแดนคาบสมุทรมาลายู ซึ่งประกอบไปด้วยประเทศมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน พม่า กัมพูชา เวียดนาม และภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยด้วยค่ะ และวันนี้ทางรายการมองมุมบวก ก็จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับวัฒนธรรมมาลายูให้มากขึ้น
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมมาลายู เราต้องทำความรู้จักกับกลุ่มชน ซึ่งเป็นเจ้าของวัฒนธรรมนั้นก่อนนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มชนที่ใหญ่มาก ครอบคลุมพื้นที่ในหลายประเทศดังที่พิธีกรได้กล่าวในช่วงต้นรายการ ดังนั้นในวันนี้เราจะใช้คำว่าชาติพันธุ์มาลายู ซึ่งเป็นชาติพันธุ์หนึ่งของประชากรในประเทศไทย ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง พวกเขามีประวัติศาสตร์และเรื่องราวที่เกี่ยวกับความเชื่อ การนับถือศาสนาที่ก่อเกิดเป็นวิวัฒนาการของวัฒนธรรมมาลายูเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งในวันนี้รายการมองมุมบวกจะขอพาคุณผู้ชมไปพบกับนายรัศมินนิติธรรมหรือผู้ใหญ่มิงเป็นผู้ที่มีเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการรักษาศิลปะภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษชาวมาลายูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมให้กับเยาวชนรุ่นหลังครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้หนูเล็กก็อยู่กับผู้ใหญ่มิงนะคะ ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหาร สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ต้องมาขอความรู้กับทางผู้ใหญ่นะ
ครับ
เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นชาวมาลายู อยากให้ผู้ใหญ่อธิบายนิดนึงค่ะว่าชาวมาลายูมีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับก็ชาวมาลายูผมก็อธิบายในในพื้นที่สามจังหวัดนะมันจะได้สโคปแคบหนึ่งคนที่นี่ก็ในอดีตก็จะเป็นชาวมาลายูที่มีมาตั้งนานอาณาจักรแรกที่บันทึกในประวัติศาสตร์นั่นคืออาณาจักรลังกาสุกะผู้คนที่นี่ก็มีการเดินทางมาจากสุวรรณภูมินะฮะก็ผสมผสานกันจากอินโดนีเซียคนมาลายูที่นี่ก็อยู่ที่นี่มาประมาณ สองพัน ปีตามตามที่เป็นอาณาจักรแล้วแต่ก่อนหน้านั้นก็อาจจะมีคนที่อยู่อยู่แล้วซึ่งเราเรียกว่าคนอัสลีเป็นคนดั้งเดิมนะฮะ
ค่ะ
ครั้งแรกก็อาจจะไหว้ทูตผีปีศาจหลังจากนั้นก็นำความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ให้กับอัสลีที่นี่
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นอาณาจักรศรีวิชัยก็จะนำความเชื่อในเรื่องของ พุทธมหายานเข้ามา
ค่ะ
ในในช่วงระยะเวลาหนึ่งอิสลามก็ได้เดินทางค่อยๆเข้ามาในราชวงศ์มงกุลของอินเดีย
ค่ะ
เปลี่ยนจากนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็เข้าไปที่อาณาจักรจำปาของเวียดนามก็อิสลามก็แผ่กระจายมาถึงที่นี่ แล้วก็สู่แหลมมาลายูทั่วไป
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่นี่ก็นับถือศาสนาพราหมณ์พุทธมหายานก็เปลี่ยนมาเป็นศาสนาอิสลามแต่คนนำอิสลามมาที่นี่เขาก็ชาญฉลาดที่จะไม่ให้ผลกระทบต่อวิถีชีวิตเขาก็เปลี่ยนแค่มาเปลี่ยนในเรื่องของความเชื่อเราจะเห็นว่าบางครั้ง เราบอกว่าอันนี้ในพุทธก็มีในนู้นก็มีก็ก็ใช่นะคือคือความเป็นวัฒนธรรมของที่นี่มันจะแตกต่างกับวัฒนธรรมของอิสลามที่อื่นๆของมุมโลกเพราะฉะนั้นที่นี่จะมีเอกลักษณ์ในความเป็นของเขา
ค่ะ ค่ะ
จากอาณาจักรลังกาสุกะที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาพุทธมีอิทธิพลอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี เมื่อเข้าสู่ยุคของนครรัฐปัตตานี ศาสนาอิสลามก็เข้ามามีบทบาทและเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชาวมาลายูส่วนใหญ่ในดินแดนแห่งนี้ โดยพวกเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน เช่นรูปร่างของขนมที่เดิมนั้นเป็นรูปหน้าต่างๆแต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นรูปดอกไม้ใบไม้หรือรูปอื่นๆที่ไม่ขัดต่อหลักศาสนาอิสลามหรือแม้กระทั่งศิลปะการแสดงพื้นบ้านเช่นมโนราที่เป็นพิธีกรรมในการแก้บนหรือรักษาโรคของคนในสมัยโบราณซึ่งต่อมาในภายหลังมโนรายังคงหลงเหลืออยู่เฉพาะในชุมชนชาวพุทธส่วนในชุมชนของชาวมุสลิมนั้นได้วิวัฒนาการไปเป็นมะโย่งซึ่งใช้ผู้หญิงล้วนในการแสดงและใช้ภาษามาลายูในการขับร้องครับ
อยากให้ผู้ใหญ่อธิบายถึงเอกลักษณ์ของชาวมายูในพื้นที่นี้หน่อยค่ะ
ครับเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของชาวมาลายูในที่นี่ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือเหมือนที่บอกว่าคนมาลายูก็คือส่วนใหญ่ก็อิสลามมันการแต่งกายของเขาก็จะบ่งบอกแล้วความเป็นอิสลามของเขาอันที่สองก็คือเขาก็จะมีภาษา
ค่ะ
โดยเฉพาะของเขานั่นคือภาษามาลายูก็จะพูดกันในพื้นที่ของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยแล้วก็เขาก็จะมีความเชื่อในเรื่องของความเป็นมาลายูอิสลามอยู่ชาวมาลายูบางส่วนก็ไม่ได้หันนับถือศาสนาอิสลามก็มีก็จะก็เราจะเห็นว่ายังมีวัดอะไรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นี้
ปัจจุบัน ค่ะ
ก่อนดั้งเดิมวัดดั้งเดิมแล้วก็วัดที่ที่เกิดขึ้นมาใหม่ก็มีอย่างเช่นการแสดงมโนราก็มาเป็นมะยงค่อยๆปรับลงมาถามว่าชุมชนพุทธยังอยู่ไหมยังอยู่ก็ยังไปแสดงในชุมชนพุทธยังสืบทอดจนถึงปัจจุบันนี้นั่นคือมโนรามะยงก็ยังอยู่ในชุมชนของมาลายูมุสลิมถึงทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีมัสยิดก็หลังจากนั้นก็จะมีมัสยิดสี่ร้อยปีซึ่งเป็นมัสยิด
คุณผู้ชมครับที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารแห่งนี้ได้รวบรวมโบราณวัตถุที่สำคัญของขุนละหารประชาเชษฐ์หรือที่ชาวบ้านกาเด่งรู้จักกันในนามโต๊ะขุนนิแวซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่มาบุกเบิกชุมชนแห่งนี้ตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้าครับนอกจากนี้ผู้ใหญ่มิงก็ยังได้เก็บรวบรวมข้าวของเครื่องใช้ของชาวมาลายูมุสลิมตั้งแต่ในอดีตไว้ให้เราได้ชมพร้อมทั้งบอกเล่าความเป็นมาของวัฒนธรรมมาลายูผ่านสิ่งของต่างๆได้อย่างลึกซึ้งครับ
ลายก็จะมีลายช่องลมที่เป็นลายของมาลายูที่นี่ประมาณเกือบสองร้อยลวดลายก็จะมีชื่อหมดเลยซึ่งเป็นมรดกที่มีคุณค่าพวกนี้ก็จะมีความหมายในเรื่องของความเชื่ออยู่ในในลายที่บนประดับบนบ้านเช่นอิสลามเข้ามาก็จะมีพวกอักขระภาษาอาหรับเข้ามาบ้าง
ค่ะ อ๋อนี่คืออักขระใช่ไหมคะ
อักขระภาษาอาหรับบ้างในอดีตบนมรดกภูมิปัญญาเราสังเกตว่าอย่างแม่พิมพ์ขนมปูตูเนี่ยก็จะมี ตัวหน้าการอยู่ที่บนอยู่บนซุ้มประตูวัดถ้าเราสังเกตก็จะเห็นเป็นเป็นโครงหน้าโครงฟันอยู่ตรงนั้นแหละแต่แต่พออิสลามเข้ามาแล้วก็เริ่มเปลี่ยนจากความเชื่อที่เป็นหน้าการมาสู่เป็นเครือเถาลวดลายพวกนี้ก็จะบ่งบอกถึง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ประวัติศาสตร์ ในยุคสมัย
ค่ะ
อย่างเช่นนี้เขาเรียกว่าลายลังกาสุกะก็จะเป็นกนกกนกพวกนี้ก็มีความเชื่อในเรื่องของเปลวไฟอยู่ในอดีตนะฮะก็ก็จะมีลายที่เป็นลายปัตตานีดั้งปัตตานีด้วยลายชวาด้วยก็จะมีความแตกต่างกัน ข้าวของเครื่องใช้นะฮะ อ่าอย่างอย่างอันนี้ก็จะเป็นเสี้ยนหมากเสี้ยนหมากก็จะเป็นการต้อนรับผู้คนนะ
ค่ะ
วัฒนธรรมของมลายูไม่ว่าจะเป็นของไทยเองก็จะ
อ๋อ
ให้ความสำคัญในเรื่องของการกินหมากในอดีตเพราะฉะนั้นใบพลูพวกนี้ถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเป็นใบไม้รูปหัวใจเพราะฉะนั้นในอดีตเวลาคนมาที่บ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะเสิร์ฟหมากพลูนี่ก่อนเนี่ยที่จะเสิร์ฟอย่างอื่นเพราะว่าสื่อถึงการต้อนรับเป็นใบไม้แห่งหัวใจต้อนรับคนที่มามาเยือนแล้วก็ถ้าเราสังเกตเช่นหมากก็จะมี
อ๋อค่ะ
อยู่ห้าถ้วยด้วยกันที่สื่อถึงครอบครัวเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวออกมาต้อนรับผู้มาเยือนในอดีตในการรักษาโรคต่างๆเวลาจะเชิญผมออกไปบรรยายหรือว่าจะ เชิญไปแสดงอะไรต่างๆเขาก็จะเอาหมากพลูสามสามคำไปเชิญหรือไม่การรักษาโรคก็จะใช้หมากพลูนี้นี่เหมือนกันเพราะว่าหมากพลูในอดีตเป็นสื่อสัญลักษณ์ถึงการนอบน้อมการให้เกียรติที่เราจะไปหาคนที่จะให้เขามารักษาเราหรือว่ามาแสดงให้กับเราเพราะฉะนั้นปัจจุบันอาจจะแตกต่างกันแต่ถามว่าวัฒนธรรมพวกนี้ยังอยู่ไหมยังอยู่
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่
ปัจจุบันนี้เวลาเข้าไปหาหมอบ้านในพวกนี้ก็จะต้องต้องมีหมากพลูอยู่
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้ชัดว่าวัฒนธรรมของชาวมลายูโดยเฉพาะชาวมลายูมุสลิมนั้นมีพื้นฐานมาจากความเชื่อตามหลักศาสนาที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของพวกเขาตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตทุกการกระทำล้วนสอดแทรกไว้ซึ่งความหมายที่ลึกซึ้งและมีคุณค่าอย่างยิ่งครับ อย่างเช่นในห้องจัดแสดงนี้มีกริชอยู่หลายแบบซึ่งกริชนับเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นชาวมลายูครับในอดีตนั้นกริชนอกจากจะเป็นอาวุธประจำกายของชาวมลายูแล้วยังเป็นเครื่องแสดงถึงฐานะและยศถาบรรดาศักดิ์ของเจ้าของกริชอีกด้วยครับ
ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องกริด
ค่ะ
กริดที่บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นมลายูกริดก็เป็นอาวุธของชาวมลายูชาวมลายูก็จะใช้กริดไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองก็จะต้องมีกริดเป็นหนึ่งในเครื่องราชกุกภัณฑ์เวลาจะขึ้นครองราชย์ก็จะต้องมีกริดในการขึ้นครองราชย์อ่าแล้วก็กริดก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีเจ้าของอยู่แต่ละเล่มช่างจะตีกริดก็จะต้องมีคนสั่งเขาถึงจะตีกริด
ค่ะ
แล้วก็เขาก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของเราเนี่ยแล้วก็ไปหาเหล็กที่มันมันสอดคล้องกับความอ่อนแอของเราเอาความแข็งของเหล็กนี่มาผสมแล้วก็ตีในช่วงระยะเวลาที่เขาคำนวณแล้วว่าตีในช่วงนั้นเพื่อที่จะหลอมในความเป็นกริด
ค่ะ
กับเราเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเนื้อของเหล็กก็จะมีเหล็กหลากหลายชนิดด้วยกันที่จะต้องเป็นศาสตร์เฉพาะที่คนในอดีตเขาเรียนมา
แล้วทุกคนเนี่ยสามารถมีกริดได้หมดเลยไหมคะ
ครับกริดก็จะแบ่งเป็นตามยศถาบรรดาศักดิ์
อ๋อค่ะ
ถ้าใครเหน็บกริดเราจะรู้ว่าคนนั้นเป็นใครหัวกริดก็เกิดจากวิวัฒนาการความเชื่อจากก่อนที่เป็นอิสลามแล้วก็มาสู่ความเป็นอิสลาม อ่าอันนี้ก็จะเป็นหัวกริดตาจงของชนชั้นกษัตริย์ ถ้าเราสังเกตว่าตรงไหนกษัตริย์ สังเกตว่ามีมงกุฎ
อ๋อค่ะ
อ่ามีมงกุฎอยู่ข้างบนอ่ามงกุฎก็จะมีตั้งแต่ห้า เจ็ดหรือว่าเก้า เก้าก็จะเป็นระดับอ่าเขาเรียกว่าอากงก็คือกษัตริย์ที่ใหญ่มหา กษัตริย์อ่า แล้วก็แววตานี้จะมองจากบนสู่ล่างคล้ายกับกษัตริย์มองไปที่ราษฎร เพราะอ่าแล้วก็ลวดลายก็จะละเอียด ละเอียดนะละเอียดมากอ่า
อืม
อ่าหัวที่สองนี่ก็เป็นหัวของแม่ทัพ เหล่ากองนักรบอะไรต่างๆ ก็สังเกตว่าไม่มีมงกุฎ ลวดลายก็จะลดทอนความละเอียดลงแววตานี่มองตรงๆดุดันคล้ายกับนักรบถ้าของราษฎรทั่วไปก็ไม่มีในนี้แต่ก็ลวดลายก็จะลดทอนกว่านี้อีกก็ไม่ละเอียดกว่านี้อีกแต่แววตาจะต้องเศร้าให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นใครถือกริดหัวกริดนี้ก็สามารถบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์
ชาวมาลายูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่เกาะต่างๆหรือผืนดินในคาบสมุทรมาลายูมีความรู้ในเรื่องของการเดินเรือและธรรมชาติของท้องทะเลเป็นอย่างดีมีการสั่งสมและถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นในรูปแบบของจารีตประเพณีซึ่งในเรื่องของการดำรงตนหาเลี้ยงชีพการแต่งกายการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวและในชุมชนจนถึงการละเล่นพื้นบ้านครับ
ก็จะเป็นห้องขุนละหารนะครับนี่ก็จะเป็นท่านขุนละหารครับอันนี้ก็เป็นการสร้างบ้านแปลเมืองสมัยขุนละหารในอดีตก็จะมีของใช้นะฮะไฟฉายในอดีตฮะเวลาคน้ที่นี่ไปเรียนอัลกุรอานในชุมชนใน
ค่ะ โอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นของใช้เกี่ยวกับหม้อดินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหม้อดินที่ใช้อาบน้ำละหมาด เพราะว่าน้ำละหมาดที่นี่ก็จะต้องเป็นน้ำที่สะอาดไม่มีน้ำหยดเข้าไปในอดีต
อ๋อค่ะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อที่ใช้ในการรักษาโรคของ บรรดาผู้รู้ทางศาสนาในอดีตก็จะใช้ในการขอพรจากพระผู้เป็นเจ้าและก็เป่าลงในน้ำส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องเกี่ยวกับวอหยังมาลายูนะคนที่นี่ในอดีตเราได้รับอิทธิพลมาจากชวาพออิสลามเข้ามาแล้วก็เริ่มพัฒนาจากวอหยังมาลายูก็มาเป็นหนังตะลุงเป็นเรื่องของว่าวนะว่าวว่าวนี้ก็เป็นว่าวที่ทางพิพิธภัณฑ์ทำวิจัยเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จักว่าวนี้ว่าเป็นอย่างไรแต่พอทำวิจัยแล้วตอนนี้ว่าวนี้ก็ดังระดับโลกแล้วนะตอนนี้นะฮะว่าวนี้ก็มีมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นมุสลิมอิสลามเข้ามาแล้ว ว่าวตัวนี้ก็ไม่ได้ห้ามในการเล่นว่าวก็เหมือนที่ผมบอกว่าอิสลามเข้ามาแค่ปรับปรับความเชื่อในอดีตหลังฤดูเก็บเกี่ยวก่อนที่ชาวบ้านจะเล่นว่าวเจ้าเมืองก็จะขึ้นว่าวของเจ้าเมืองก่อนที่เรียกว่าว่าวบรามัสเป็นว่าวที่สวยงาม ว่าวตัวนี้ก็ยังใช้ในการพยากรณ์อากาศด้วยโดยดูทิศทางของลม การแต่งกายของชาวมาลายูถ้าน้องสังเกตรูปอยู่รูปในอดีตก็เราจะใช้ผ้า สามชิ้นด้วยกัน
ค่ะ
นั่นก็คือ อ่าแล้วก็ใส่ตรงที่สะดือนี่ก่อนนะชิ้นแรกชิ้นที่สองนั่นก็คือเกาะอกชิ้นที่สามนั่นคือตั้งบนไหล่หรือก็ว่าหรือไม่ก็ตั้งบนหัว
ค่ะ ค่ะ
อ่าผู้ชายก็ในอดีตก็จะใช้สรงอย่างเดียวผู้หญิงก็บางครั้งก็เกาะอกอย่างเดียวนะฮะนานๆก็หลังจากที่มีอิสลามเข้ามาคนไปเมกกะแล้วก็เลยกลับมาก็จะมีการคลุมใส่ผ้า ใส่พวกชุด คือบายอเขาเรียกคือบายอเป็นเป็นชิ้นแล้วก็เป็นเป็นเสื้อใหญ่ๆหลวมๆแล้วก็มีผ้าที่ซื้อจากเมกกะมาตั้งบนหัวนะครับส่วนผู้ชายก็เริ่มใส่เสื้อที่เรียกว่าตะโลบลางอเป็นเป็นเสื้อที่มีกระดุมหนึ่งเม็ดแล้วก็กระเป๋าสามใบนะใส่ละหมาดอะไรพวกนี้ต่างๆก็เริ่มมีวิวัฒนาการ
อ่าให้มิดชิด ค่ะ ค่ะ
สู่การใส่เป็นชุด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ดักนกคุ้มนะฮะ
ที่ดักนกคุ้ม
ที่ดักนกคุ้มนะฮะ
นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะ
เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นครูภูมิปัญญาด้านที่ดักนกคุ้มนะฮะปัจจุบันนี้ก็ยังขายได้อยู่นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะงานเก็บสะสมสวยงามอย่างเดียวตอนนี้เขาก็ซื้อไปใช้อยู่ฮะวัยรุ่นส่วนหนึ่งก็ยังมีอยู่นะที่ใช้ชีวิตในป่าใช้ชีวิตแบบงานอดิเรกชอบในการดักนก
เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน
ครับก็ก็บ่งบอกถึงฐานะเหมือนกันนะถ้าของกษัตริย์ในพวกนี้บางครั้งมันจะมีมังกรคู่อยู่ด้วยแสดงถึงผู้ที่มีอำนาจในการถืออย่างนี้ก็จะเป็นหัวกริตายงก็จะเป็นยกก็จะสังเกตว่าจะมีมงกุฎอยู่ฮะก็จะเป็นลักษณะวรรณะของกษัตริย์อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นที่ดักนกคุ้มก็นอกจากจะแกะสลักแล้วเราสังเกตว่าจะสานด้วยย่านลิเภาซึ่งเป็น
ค่ะ ตรงนี้ อ๋อค่ะ
ภูมิปัญญาของคนที่นี่ในเรื่องของสานย่านลิเภาไม่ว่ากระเป๋าอะไรต่างๆก็ไม่ได้สานเฉพาะของใช้ในบ้านอย่างเดียวเพราะฉะนั้นในที่ดักนกคุ้มก็ยังสานสวยงามเป็นลายออกมา
ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกวัฒนธรรมจะต้องมีนั่นก็คืออาหารการกินนั่นเองครับ โดยในวันนี้เราจะได้รู้จักกับขนมปูตูสมางะ ซึ่งเป็นขนมโบราณของชาวมลายูมุสลิม มีความสำคัญในเรื่องของการบ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคล จึงเป็นขนมที่ใช้ในพิธีมงคลต่างๆมาโดยตลอดครับ
อันนี้ก็จะเป็นขนม
หน้าตาสีสัน
เขาเรียกว่าปูตูสมางะนะฮะปูตูปูตูก็คล้ายๆกับขนมโก
ค่ะ
ซึ่งก็มีวัตถุดิบอยู่ก็หนึ่งก็คือแป้งข้าวเหนียวเออแป้งข้าวเหนียวต้องไปไปไป ไปคั่วก่อนก็ไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ไปคั่วแล้วก็มาโม่น้ำตาลก็ต้องไปเคี่ยวให้เกิดเป็น น้ำตาลแข็งๆก็มาคลุกเข้ากันแล้วก็ใส่สีเข้าไปเพื่อให้เกิดสีสัน
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ลงแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์ก็จะทำด้วยไม้
ค่ะ
แม่พิมพ์ก็จะมีหลากหลายนะฮะก็จะมีทั้งที่เป็นสัตว์
ค่ะ
เช่นช้างม้าอะไรต่างๆที่ใช้ในให้เด็กๆใช้ในงานเด็กๆเช่นงานเข้าสุนัตงานขลิบอวัยวะเพศเด็กชายก็เพื่อให้เด็กได้ชมเกิดความเพลิดเพลินถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของใบไม้ยาวๆสูงๆใช้ในงานแต่งงานของพวกนี้ก็จะใช้ในงานมงคลแต่ในอดีตก็จะมีการค้าที่ร้านกาแฟด้วยก็เป็นลักษณะชิ้นเล็กๆแบบนี้ใส่ใน
ค่ะ อืมค่ะ
ในขวดพลาสติกตั้งที่ร้านกาแฟในอดีตแต่ถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ๆพวกนี้ก็จะใช้เฉพาะจัดงานพานงานแต่งงานงานมงคลเท่านั้น
คุณผู้ชมครับ เรื่องราวของวัฒนธรรมมลายูนั้นยังมีอีกมากมายที่คนรุ่นใหม่ และคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่รู้ และยังไม่มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ผู้ใหญ่มิงได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นขุนละหารแห่งนี้ขึ้นมา โดยหวังว่าคนที่เข้ามาศึกษาจะมีความเข้าใจ และปฏิบัติต่อชาวมลายูในพื้นที่ได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้เดินเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะเราก็ได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมของชาวมาลายูนะคะซึ่งมีทางผู้ใหญ่เนี่ยมาให้ข้อมูลกับเรานะคะวันนี้เราก็จะมาถามถึงเป้าหมายค่ะที่ผู้ใหญ่ตั้งไว้ในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาค่ะว่ามีเป้าหมายอย่างไรบ้าง
ก็เป้าหมายก็อยากจะให้เด็กรุ่นใหม่ๆก็สานต่อจากวัฒนธรรมที่บรรพบุรุษเขาได้ทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็นำสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆจากรากวัฒนธรรมเพื่อกลับมาช่วยเหลือชุมชนแต่ละชุมชนในเรื่องของเศรษฐกิจบ้างในเรื่องของการอนุรักษ์บ้างอะไรต่างๆเพื่อให้ หล่อหลอมเข้าเข้าด้วยกัน
ยังไงบ้างคะ
เทคโนโลยีก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะก็วัฒนธรรมอื่นๆก็ไหลบ่าเข้ามาอย่างรวดเร็วจากเทคโนโลยีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเทคโนโลยีก็สามารถช่วยให้เราสื่อสารสัมพันธ์ให้กับคนทั่วไปได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ก่อกำเนิดในช่วงของเทคโนโลยีโดยเฉพาะ
ค่ะ
Facebook อะไรต่างๆเข้ามาในจังหวะพอดีทำให้คนได้รู้จักเราเร็วขึ้นเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวของวัฒนธรรมผ่านสื่อมากขึ้นความหมายให้เด็กได้ติดตามได้นำไปต่อยอดได้นำไปใช้ในการศึกษามากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมครับ การที่เราได้เข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมมลายูที่นี่ทำให้เราได้เห็นถึงอุปนิสัยและความคิดของพวกเขามากขึ้นนะครับ ว่าแท้จริงแล้วชาวมลายูเป็นชาติพันธุ์หนึ่งที่มีความละเอียดอ่อน และใส่ใจในความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว และคนรอบข้างมากแค่ไหน แม้ศาสนาอิสลามจะเข้ามามีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง หรือละทิ้งความเป็นมลายูดั้งเดิมให้หายไปเลยครับ
คุณผู้ชมคะ วันนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าชนชาติมาลายูเกิดขึ้นมานับพันปี ก่อนที่จะมีอาณาจักรโบราณต่างๆ เกิดขึ้นมาในภายหลังค่ะ ซึ่งได้ทิ้งร่องรอยความงดงามทางวัฒนธรรมไว้อย่างมากมาย แม้ว่าบางอย่างจะถูกวัฒนธรรมใหม่ๆ กลืนหายไปบ้าง ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณผู้ชมจะรับรู้ได้ถึงเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาวมาลายูที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น เกิดเป็นความงดงามทางประเพณีและวัฒนธรรมในปัจจุบันค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทางรายการนำมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับวันนี้หนูเล็กและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มองมุมบวก